ฮัลโหล สวัสดีนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเจอกันนะครับ อีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะฮะ หลังจากที่เราเดินทางผ่าน เวลาอันยาวนานนะครับ ในเรื่องของการแก้สมการและอสมการ ทั้ง พหุนามนะครับ ทั้งเศษส่วนพหุนาม แล้วก็ค่าสัมบูรณ์นะครับ วันนี้มาเข้าสมการอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยังไม่จบนะ <laughs> ยังไม่จบ สมการเรื่องนี้คิดว่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วล่ะนะที่จะพูดถึงเกี่ยวกับสมการแล้วก็อสมการนะครับ ก็คือสมการที่ติด square root นะครับ หรือถ้าครูเรียกครูจะเรียกว่าสมการอตรรกยะแล้วกันนะครับ ก็คือพอมันติด square root ก็เลยเป็นอตรรกยะนะ แต่จริงๆแล้วก็คือเวลาแก้สมการตัวเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธียกกำลังสองนะเพื่อให้ square root หายไป นะครับ ขอบของเรื่องนี้ เป็นอะไรที่ น่าปวดหัวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสมการด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ ดูเรื่องของอสมการพหุนามอะไรมาแล้วเนี่ย ก็จะไม่ยากมากแล้วนะครับ เกี่ยวกับการดูช่วงมากกว่าน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ดูก็แนะนำกลับไปดูเรื่องของการแก้อสมการก่อนนิดหนึ่งนะครับ หรือถ้าใครแบบว่าติดตามมาตลอดเนี่ย ก็ดูไล่ step มาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ มีเรื่องเก่าๆที่จะต้องถูกหยิบยกนำมาใช้นะครับ เอาละ คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกของเรื่อง สมการที่ติด root หรือสมการอตรรกยะนะครับ ก็จะเริ่มจากง่ายๆก่อนเนาะ วันนี้ก็จะแบบ สั้นๆนะครับ ได้ใจความวันนี้มี 5 ข้อ แล้วก็เป็นแบบง่ายๆ pattern แบบฟอร์มของสมการอตรรกยะหรือติด root ของวันนี้นะครับ ของวันนี้จะเป็นลักษณะที่ติด square root ตัวเดียว มีตัวที่ติด square root อยู่แค่ตัวเดียว แล้วก็ สามารถจัดรูปให้ ด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเลขได้ มีแค่นี้นะครับ คลิปแรกเอาแบบง่ายๆก่อนให้เข้าใจก่อนว่าวิธีการทำยังไง แล้วก็อาจจะมีเงื่อนไข อย่างอื่นเพิ่มเข้ามาในแต่ละโจทย์นิดหน่อยนะครับ ทีนี้ เรามาพูดแบบเบื้องต้นพื้นฐานก่อนเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาของเราเราต้องกำจัดทิ้งนะครับ อย่างสมมุติว่าเราจะแก้สมการที่ติด square root เนี่ย ปัญหาเราก็คือมันติด square root เราต้องจับตัว square root มากำจัดให้มัน root มันหายไปนะครับ ซึ่งมันจะมีแค่วิธีการเดียวเท่านั้นที่ทำได้ก็คือการยกกำลังสอง นะครับ และตรงเนี้ยเวลาที่โจทย์มันยากเนี่ย คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว มันต้องยกกำลังสองแน่นอน เพราะนั้นถ้ายิ่งโจทย์ให้มายากด้านขวาเป็นตัวเลขหรือจะเป็นตัวแปรอะไร ถ้ามันยากเวลายกกำลังสองมันก็จะยิ่งยากตามไป นะครับ แต่วันนี้จะขอพูดแบบง่ายๆก่อน แน่นอนว่าต้องยกกำลังสองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนักเรียนลองนะ ถ้าเกิดนักเรียนคิดว่านักเรียนลองทำได้ นักเรียนก็ลองทำดูนะครับ แต่ว่านักเรียนครับ เวลายกกำลังสองเนี่ย ส่วนใหญ่นะ จะต้องมีการเช็คคำตอบ หรือว่ามีการตรวจคำตอบ เพราะมันอาจจะมีตัวคำตอบเกินมานะครับ แต่ว่าครูจะไม่ค่อยชอบตรวจคำตอบด้วยการแทนค่านะ อย่างที่ ได้เรียนมานักเรียนจะเห็นว่าครูจะพยายามหาช่วงคำตอบออกมาเพื่อจะเอามาพิจารณาว่า คำตอบที่เราได้นะ มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ นะครับ ครูจะไม่ค่อยเน้นว่าหาคำตอบแล้วเอาคำตอบไปแทนค่าเพื่อเช็ค นะครับ มันยาก ยิ่งโจทย์ยากเรายิ่งเช็คยากนะครับ เพราะฉะนั้นใช้วิธีการกำหนดขอบเขตดีกว่า นะครับ ทีนี้ขอบเขตหรือเงื่อนไขของสมการที่ติด square root คืออะไร ก็คือ ตัวที่อยู่ใน square root จะต้องไม่ติดลบ นี่คือเงื่อนไขของมันนะครับ เพราะฉะนั้นครูจะเอาตัวนี้แหละมาใช้เป็นขอบเขตของคำตอบนะครับ ว่าคำตอบเนี่ยอยู่ในช่วงอะไรบ้าง เกริ่นนำพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะฮะ ข้อที่1โจทย์ข้อที่ 1 ตามที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ square root ของ x บวก3เท่ากับ5ครับ อย่างที่บอกว่าเราจะเริ่มจากง่ายๆ นี่คือง่ายสุดเลยนะครับ แต่ครูจะทำเป็น pattern นะ ก็คือว่านักเรียนต้องดูว่าอะไรที่มันติดอยู่ใน square root เอาตัวนั้นมาตั้งเงื่อนไขก่อน อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับว่าตัวที่อยู่ใน root ต้องไม่ติดลบใช่ไหมครับ ก็คือ มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเอง อันนี้จะเป็นเงื่อนไขแรกนะครับ ครูก็จับตัวที่อยู่ใน square root ก็คือ x บวก3นะครับ ไปตั้งเป็นอสมการมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ ย้ายข้างออกมาเนี่ย นักเรียนจะได้ช่วง x มากกว่าหรือเท่ากับ3 ซึ่งตัวนี้จะเป็นขอบเขตของคำตอบ นะ ก็หมายความว่าถ้าเราไปแก้สมการแล้วต้องดูว่ามันอยู่ในช่วงนี้ไหมนะครับ ถ้าอยู่ถึงจะใช้ได้ ถ้าไม่อยู่ใช้ไม่ได้ จากนั้นก็ไปเริ่มวิธีการแก้สมการ อย่างที่บอกนะครับ มันต้องยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะครับ อย่างนี้มีด้านซ้ายติด square root ด้านขวาเป็นตัวเลข ยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เลยครับ แล้วการยกกำลังสองก็จะทำให้ square root นั้นหายไป นะครับทำให้ด้านซ้ายจะเหลือแค่ x บวก3ด้านขวายกกำลังสองก็ออกมาเป็น 25 เห็นไหมครับมันจะกลายเป็นสมการง่ายๆย้ายข้างได้ x เท่ากับ 22 จากนั้นนักเรียนก็เอาตัวคำตอบเราไปเช็คกับเงื่อนไขด้านบนนะครับที่เรากำหนดไว้ว่า x จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ3นะ ซึ่ง x เท่ากับ 22 เนี่ยอยู่ในช่วง x มากกว่าเท่ากับลบ3ใช้ได้นะครับอย่างเงี้ยก็ตอบได้เลยว่า x เท่ากับเซตของ 22 นะครับ เริ่มประเดิมข้อแรกง่ายนะครับ ตาม step เลยยกกำลังสองย้ายข้างได้คำตอบเช็คแล้วมันใช้ได้ก็ตอบได้เลย โอเคไหมฮะ นะครับเอาละ ถ้าโจทย์มาลักษณะนี้ง่ายเลย นักเรียนทำได้แน่นอนนะครับ ลองไปดูข้อต่อไปนะครับข้อ2โจทย์ข้อ2เป็นแบบเดียวกันกับเมื่อกี้นี่แหละนะครับเป็น square root 5ลบ 2x เท่ากับ1เหมือนเดิมนะครับครูเอาช่วงของค่า x ที่ติดใน root มาคิดก่อนนะว่าขอบเขตของค่า x ที่จะใช้เป็นคำตอบได้คืออะไร นะครับนักเรียนก็นึกตามนะครูจะค่อนข้างที่จะลัดนิดนึงนะเพราะเรื่องเก่าๆเนี่ย นะครับนักเรียนก็คิดตามไปแล้วกัน5ลบ 2x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับนักเรียนแก้ช่วงของ x จะได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ส่วน2นะครับ ช่วงนี้จะต้องเป็นคำตอบนะอยู่ในช่วงนี้เท่านั้น ไปดำเนินการยกกำลังสองทั้งสองข้างได้เลยครับ ทำแบบเดิมนะครับตัวยกกำลังสองกับรูทหายไป1กำลังสองได้1เนี่ยย้ายข้างแก้สมการได้เลยจะได้ x เท่ากับ2เช็คซิ นะครับ x ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ5ส่วน2 5ส่วน2เนี่ยมันก็2ครึ่งนะ 2.5 น้อยกว่านะครับซึ่ง x เท่ากับ2มันน้อยกว่าใช้ได้อย่างนี้ก็ตอบเลย ข้อ1กับข้อ2เหมือนกันเห็นไหม คือยกกำลังสองปุ๊บแล้วแก้แล้วได้คำตอบเลย นะครับ แล้วก็แต่ว่าช่วงของค่า x แตกต่างเนาะช่วงแรกจะเป็นมากกว่าช่วงนี้เป็น x น้อยกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนก็ ใช้หลักการว่าตัวในรูทต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0แค่นั้นเอง นะครับสองข้อง่ายๆไปดูข้อ3ครับ ข้อ3 square root x ลบ2บวก1เท่ากับ0นะครับ ตัวเนี้ย นะครับนักเรียนต้องจัดรูปสมการก่อนเนื่องจากว่าเรามี square root กับมีตัวเลขปนกันอยู่นักเรียนถ้าเกิดจะไปยกกำลังสองเลยเนี่ยอันนี้จะยากเพราะว่าด้านซ้ายมันเหมือนกับมี2ตัวใช่ไหม ถ้าเกิดเอาไปยกกำลังสองนักเรียนต้องไปกระจายโดยใช้สูตร หน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองตัวนั้น แล้ว square root มันก็จะไม่หายไป นะครับมันจะไม่ได้หายไปในทีเดียวแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนย้ายข้างจัดรูปก่อนมันจะ ยกกำลังสองแล้ว square root หายนะครับแต่ก่อนหน้านั้นก็ไปดูเงื่อนไขของค่า x ก่อนเนาะ ตัวติด root คือ x ลบ2นะครับแสดงว่า x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ2อันนี้คือเงื่อนไขคำตอบ ทำเหมือนเดิมเลยนะคุณทำเหมือนเดิมย้ายข้างก่อนนะครับย้าย1ไปข้างขวาเป็นลบ1โอเคไหมครับ แล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ ด้านซ้ายยกกำลังสองแล้ว square root หายไปด้านขวายกกำลังสองได้1ถูกไหมฮะ จากนั้นก็ย้ายข้างนะครับเอาลบ2ย้ายไปได้ x เท่ากับ3นักเรียนได้ x เท่ากับ3แล้วก็ไปเช็คครับว่าใช้ได้ไหมนะเช็คกับเงื่อนไข ตัวด้านบนเนี่ยเราบอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ2ปรากฏว่า x เท่ากับ3มันใช้ได้ครับ นะครับถ้าเป็นปกตินักเรียนทำมาประมาณนี้นักเรียนก็ต้องตอบ x เท่ากับ3ไปแล้วแหละใช่ไหมแต่ข้อนี้ตอบไม่ได้นะครับ ครูจะบอกว่า x เท่ากับ3เนี่ยมันทำให้สมการไม่จริง นะครับ อ่ะยังไงอ่ะก็คือนักเรียนลองเอา x เท่ากับ3ลงไปแทนในสมการดูมันไม่เท่ากันนะครับ นะ x ตัวนี้เป็น3ใช่ไหม3ลบ2ได้1นะครับ square root ได้square root 1ถอดแต่ก็ได้1 1บวก1มันได้2ครับมันไม่ได้เท่ากับ0 นะครับเกิดอะไรขึ้นครับ ทั้งที่เฮ้ย เราก็แก้สมการปกตินะครับได้คำตอบ x เท่ากับ3เนี่ยก็อยู่ในช่วงที่เราหาไว้แหละ แต่ทำไมพอไปแทนแล้วมันไม่ได้ นะครับ ใครพอรู้บ้างนะครับทำไมข้อนี้ถึง ทำไม่ได้ นะ ข้อนี้จะตอบเซตว่างครับไม่มีคำตอบสำหรับสมการข้อนี้ นะครับจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆนักเรียนต้องสังเกตนิดหนึ่งนะครับสังเกตแล้วจะรู้ว่าข้อนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยกกำลังสองแล้วก็หาคำตอบที่มันผิดออกมานะครับไม่จำเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นสมการที่ไม่จริงตั้งแต่แรกแล้ว นะครับนักเรียนสังเกตดูเวลาถ้าเกิดย้ายข้างมาเนี่ยข้างขวาติดลบ1นะครับ ให้นักเรียนพิจารณาวิเคราะห์นิดนึงว่าสมการตัวนี้ครับด้านซ้ายติด square root นะครับ แล้วขอบเขตของ x เนี่ย x ต้องมากกว่าเท่ากับ2นะครับแสดงว่าไอ้ตัวนี้ยังไงก็เป็นบวกครับ มันไม่สามารถที่จะติดลบได้ ในขณะที่ไอ้ข้างขวาดันกลายเป็นลบ1นักเรียนคิดว่ามันจะเท่ากันได้ไหมล่ะ นะครับถ้าพิจารณาจากสมการนี้นักเรียนจะรู้ว่าสมการมันไม่จริงแล้ว นะตั้งแต่บรรทัดเนี้ยไอ้ด้านซ้ายเป็นบวกแต่ด้านขวาติดลบมันไม่มีทางที่จะเท่ากันได้ นะครับเพราะนั้นตรงนี้นักเรียนก็ดูว่าถ้าเจอแบบนี้นักเรียนตอบเซตว่างได้เลย นะข้างซ้ายติดรูทแล้วด้านขวากลายเป็นตัวเลขที่ติดลบนะ ตอบเซตว่างเลย นะครับไม่ต้องคิดต่อสมการจะไม่จริงแน่นอน นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็เก็บเอาไว้เป็น ข้อมูลหนึ่งนะครับเวลาเราแก้สมการที่มีติดรูทนะ ถ้ามองแบบโยงไปหาเรื่องเก่าเรื่องที่เราเคยแก้สมการค่าสมบูรณ์จริงๆลักษณะคล้ายๆกันเลยนะ ถ้าเกิดข้างซ้ายติดค่าสมบูรณ์แล้วด้านขวาเป็นลบ นะอย่างเงี้ยคือเป็นเซตว่างเลย เพราะว่ายังไงข้างซ้ายก็เป็นบวกเสมอ อันนี้ก็เหมือนกันติดรูท นะครับเราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าติดรูทยังไงมันก็ต้องเป็นบวกอยู่แล้ว นะครับก็ตอบเซตว่าง ประมาณนี้นะครับ นะก็จะมี แบบนี้ต้องระวัง นะ โอเคนะต่อไปนะครับข้อ4วันนี้มี5ข้อเองนะสั้นๆเราไปดูข้อ4นะครับ ข้อ4จะเพิ่มความยากขึ้นมาตรงที่ ตัวที่ติดอยู่ใน square root เป็นกำลังสอง เพิ่มความยากตัวนี้ขึ้นมาเพราะนั้นอะไรที่เราจะต้องคิดก็คืออสมการที่ตัวใน root ต้องไม่ติดลบใช่ไหมครับเงื่อนไข อันนี้ครูก็จะ ลัดเอาคำตอบของช่วง x ที่หาเอาไว้เอามาเลยนะนักเรียนไปลองทดในกระดาษดูนะครับ ตัว x กำลัง2ลบ 3x เนี่ยตัวที่อยู่ในรูทเนี่ยนะครับจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0ดังนั้นนักเรียนต้องไปแก้อสมการกำลัง2ถูกไหม นะครับไปดึง x ออก นะครับเหลือ x ลบ3แล้วก็ไปเขียนเส้นจำนวนดู นะครับช่วงไหนที่เป็นคำตอบนักเรียนจะได้ตัวนี้ป่ะ นะย้อนไปที่อสมการพหุนามอีกแล้ว นะครับเห็นไหมเรื่องเก่ามาแล้ว นะฮะแล้วครูก็ลัดขั้นตอนเอาคำตอบมาเลยนะครับช่วง x ที่ เป็นคำตอบของข้อนี้จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ0หรือไม่ก็มากกว่าหรือเท่ากับ3ต้องอยู่ใน2ช่วงนี้ถ้าไม่อยู่เราก็ จะ ไม่เอามาเป็นคำตอบ นะครับ จากนั้นก็ไปดำเนินการนะครับข้อนี้ก็ย้ายข้างก่อนนะเห็นตัวเลขมี2อยู่นะครับติดลบย้ายไปบวก ด้านขวา แล้วค่อยยกกำลัง2นะครูก็ค่อยๆลัดไปเรื่อยๆนะยกกำลัง2ข้างซ้ายครูก็ถอดรูททิ้งเลย ข้างขวาก็2กำลัง2ได้4มันก็จะอยู่ในรูปสมการกำลัง2แสดงว่านักเรียนก็ต้องย้อนกลับไปแก้สมการกำลัง2นะครับย้าย4มาลบ แยกตัวประกอบ นะฮะได้ x 2ค่าก็คือลบ1กับ4นะครับแล้วก็ไปเช็คดูครับว่ามันใช้ได้ทั้ง2ตัวไหมนะฮะ x ลบ1อยู่ในช่วงน้อยกว่า0ใช้ได้ x 4อยู่ในช่วงมากกว่า3ใช้ได้ก็ตอบ x เท่ากับเซตลบ1กับ4นะครับ เพราะนั้นจริงๆความยากของมันอยู่ที่ตัวในรูทว่าเขาจะกำหนดเป็นอะไรเนาะ นะครับถ้าจะเป็นกำลังหนึ่งง่ายๆเวลายกกำลังปุ๊บ square root หายแล้วก็ย้ายข้างแก้ ถ้าเกิดใน root เป็นกำลังสอง พอยกกำลังสอง square root หายปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นสมการกำลังสองเห็นไหมฮะเพราะนั้นถ้าใน root เป็นอะไรก็ตามเวลาเรายกกำลังสองแล้ว root หายเราก็ต้องแก้สมการไปตามที่เขาให้มา นะครับ อันนี้ ยังไม่พูดถึงเศษส่วนหรือค่าสมบูรณ์ที่จะติดอยู่ในรูทนะ ซึ่งมันมีได้นะครับ แต่เอาแบบง่ายๆก่อน เราน่าจะเดินทางไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เรื่องนี้กว่าจะจบสมการแล้วเดี๋ยวมีอสมการด้วยนะ ยาวไปนะครับ ข้อ 4 แล้ว ไปข้อสุดท้ายเลยครับ ข้อ 5 ข้อ 5 ก็คล้ายๆกันนะครับ เป็น square root 25 ลบ x กำลัง2ลบ3แล้วเท่ากับ 0 เงื่อนไขก็คือ x ไอ้25ลบ x กำลัง2จะต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับ นักเรียนเอาตัวนี้ไปลองแก้อสมการเนาะ นะนักเรียนจะได้ช่วงไหนเป็นคำตอบครับ X จะต้องอยู่ระหว่างลบ5กับ5ถ้าใครคล่องๆแล้วนะ มองแบบง่ายๆนะครับ ก็จะได้คำตอบ นะ x ต้องอยู่ในช่วงนี้ถึงจะเป็นคำตอบได้ นะก็ไปดำเนินการเลยนะครับ ย้ายข้างเหมือนเดิมเลยเห็นไหมเอา3ย้ายไป ยกกำลัง2แล้วก็แก้สมการเป็นสมการกำลัง2นะครับ ข้อนี้ก็ย้ายข้างให้เป็น x กำลัง2ลบ16เท่ากับ0นะครับ แยกตัวประกอบได้ x ลบ4 x บวก4ได้ x เท่ากับลบ4กับ4นะครับ อยู่ในช่วงไหมลบ4กับ4อยู่ในช่วงลบ5ถึง5นะครับ ใช้ได้ก็ตอบได้ โอเคไหมครับ นะ เริ่มจากง่ายๆนะ เริ่มจากง่ายๆนะครับ เราจะเริ่มจากง่ายๆก่อน วันนี้มีแค่นี้เองนะครับ คลิปสั้นกระชับรวดเร็วดูแป๊บเดียวจบเลยนะครับ แต่เรียนต้องคิดตามนะ แล้วเก็บประเด็นที่อยู่ในคลิปนี้เอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของช่วงจุกจิกขึ้นนะครับ square root ถ้ามันติดมากกว่า1ตัว เวลายกกำลังสองแล้วมันจะยังไม่หมดในครั้งเดียว นักเรียนต้องยกกำลังสองหลายครั้งหน่อย นะครับ ยิ่งถ้าเกิดติด3ตัว4ตัวโอ้โหยิ่งยากเลย นะครับ มันต้องยกกำลังหลายๆครั้งมันถึงจะถอดรูทได้หมด เดี๋ยวครั้งหน้าคลิปหน้าเรามาดูกันว่า ถ้าค่าสมบูรณ์2ตัวจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไง นะครับ มันมีอะไรจุกจิกเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ปวดหัวได้ นะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ เรื่องของสมการตรรกยะหรือสมการที่ติด square root วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ